الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وأكرمهم بدينه دين الإسلام حيث جعل دينا قيما يبشر المؤمنين به بحسن الختام وينذر الكافرين بالخيبة والظلام وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد فيا أيها الناس اتقوا الله واعلموا أن الله تبارك وتعالى قد قال في كتابه العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال أيضا جل شأنه إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم وقال الرسول صلى الله عليه وسلم فيما قال الدنيا حلوة خضرة فالله مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون أو كما قال صدق الله مولانا العظيم. พี่น้องผู้มีศรัทธาทุกท่าน ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องที่ได้มีจิตใจ อันเป็น บ่าวของพระองค์อัลลอฮ์อย่างแท้จริงที่ ได้มาทำพิธีละหมาดวันศุกร์ เพื่อแสดงตน ในฐานะที่เป็นผู้มีศรัทธา แล้วก็มีอิสลามอยู่ใน ความดูแลของตัวเอง ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ถูกต้อง และเราทั้งหลาย รวมทั้งบุคคลต่างๆในโลก ก็จำเป็นจะต้องหันมาสู่ หลักการของอิสลาม อันเนื่องมาจาก อิสลามนั้นมุ่งไปสู่สันติ โดยมีความรัก ความ เมตตาซึ่งกันและกันนั้นเป็นพื้นฐาน เราจะเห็นได้ว่าจากพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ว่าเราทั้งหลายจะต้อง ใช้ชีวิตโดยมีอิสลามเป็นกรอบ ในการดำเนินทุกๆสิ่งทุกอย่างให้อยู่ในกรอบของอิสลามทั้งนั้น ลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมุสลิมูนท่านอย่าตายนอกจากท่านได้เป็นมุสลิม และในสิ่งที่ท่านรอซูล ได้บอกเอาไว้ ว่าการที่เรา จะต้อง ร่ำเรียนให้รู้ว่า หน้าที่ของเราในด้านอิบาดะห์คืออะไรบ้าง อิสลามประกอบไปด้วยหลักใหญ่ๆสามประการหนึ่ง อิบาดะห์ คือการปฏิบัติศาสนกิจ เพื่อแสดงตนว่าเรานั้นเป็นผู้ที่พูดจริงทำจริง มีละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แล้วทำตาม นัยยะของคำสั่ง อินนัลลซีนะกอลูร็อบบุนัลลอฮ์ซุมมัสตะกอมู ผู้ที่ประกาศตนว่า อัลลอฮ์คือพระผู้เป็นเจ้าของเรา แล้วเขายังยืนหยัด จากที่ลั่นวาจาออกไปในยืนหยัดว่ามีอะไรบ้างละหมาดบวชซะกาตหะญีของฮาลาลของฮารามทุกอย่างนี้อยู่ในกรอบภายใต้นี้ทั้งหมด นี่คือการแสดงตน เมื่อเราทราบอย่างนี้ พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ให้ท่านนบีมาสอนกับเรา ว่าเรานั้นต้องมีอีหม่านหกประการ แล้วก็ให้รู้ว่าชีวิตของเรานั้นมีสองช่วงช่วงดุนยากับช่วงอาคิเราะห์ วัลลซีญะอะลัลไลลวันนะฮาระคิลฟะตันลิมันอารอดะอัยยัซกะรอเอาอารอดะชุกูรอ ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานพระองค์อัลลอฮ์ได้ทรงเตือนเราว่า ทุกคนเนี่ยมีกลางคืนมีกลางวัน จะมากน้อยยังไงก็แล้วแต่ คนในอยู่คอตลอิสติวะ คือในช่วงกลางของโลกใบนี้ก็จะมีกลางคืนกับกลางวัน เกือบจะเท่ากัน แต่ถ้าคนอยู่ไปทางเหนือ ของโลกหรือทางใต้ซีกใต้ของโลกก็จะมีกลางคืนกลางวัน นะแตกต่างกันไปแต่ทั้งหมดนั้นก็มีกลางคืนกลางวัน เพราะงั้นพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้มีสิ่งเหล่านี้ วัลลซีญะอะลัลไลลวันนะฮารคิลฟะตัน ลิมัน ลิมันอารอดะอัยยัซกะรอเอาอารอดะชุกูรอพระองค์ได้ทรงให้เกิดกลางคืนกลางวัน และหมุนเวียนกันนี้ตลอดมาตั้งแต่มีโลกมีโลก เพื่ออะไรครับเป้าหมายชัดเจนที่สุด แล้วก็ใช้กันอย่างอยู่ทั่วโลก นั่นก็คือลิมันอารอดะอัยยัซกะรอสำหรับผู้ที่ต้องการจะทบทวน ทบทวนอะไรครับที่เราพูดที่เราทำที่เราทำมาแล้วที่กำลังจะทำหรือจะทำต่อไปต้องทบทวนทั้งนั้น วางแผนยังไงต้องทบทวนที่แล้วมาทบทวนดูว่ามันถูกต้องไหมถูกต้องแล้ว ลิมันอารอดะอัยยัซกะรอสำหรับผู้ที่ต้องการจะทบทวนเอาวะรอดะชุกูรอ หรือต้องการขอบพระคุณต่ออัลลอฮ์ ทำดีมาแล้วหรือขอบคุณอัลลอฮ์ที่พลาดไปแล้วแต่ยังหันกลับมาได้ เราผิดเราพลาด แต่เราหันกลับมาได้นั่นคือสุดยอด เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วโอกาสของเราในเรื่องของอิสลามในเรื่องของอีหม่าน มันครบทุกๆประการ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเอาในช่วงนี้สิ้นปี สิ้นปีแล้วทำอะไร ก็มีกลางคืนกลางวันอยู่นี่แหละ ไม่ได้มีอะไร ชีวิตเราจะมีขึ้นมีลงจะมีดีมีไม่ดีมันก็เป็นเรื่องที่อัลลอฮ์ทรงตักดีรเอาไว้ว่าพระองค์ทรงมีอำนาจแต่ว่าภายใต้อำนาจของพระองค์นั้นพระองค์ยังวางแผนให้เราได้ปฏิบัติเพราะฉะนั้นภายใต้อัลกุรอานทั้งหมด นั่นคือ สิ่งที่อัลลอฮ์ทรงกำหนดมาให้เราทำถ้าอยากมีความรู้ต้องเรียน ถ้าเจ็บป่วยต้องรักษา ถ้าอยากจะมีความสงบ ก็อย่าไปทำร้ายคนอื่น อัลมุสลิมุมันซลิมัลมุสลิมูนมินลิซานิฮิวะยะดีมุสลิมที่ดีก็คือมุสลิมที่ไม่ไปข้องแวะกับผู้อื่นไม่ไปทำอะไรทำร้ายคนอื่นไม่ว่าจะเป็นด้วยมือด้วยลิ้นคือด้วยภาษาเห็นไหมครับ นี่คือสิ่งที่กลางคืนและกลางวันหมุนเวียนเปลี่ยนไปนะเราก็ต้องเปลี่ยนให้ทัน โดยการระลึกนึกถึง แนวทางที่อัลลอฮ์ได้ประกาศให้เราได้ปฏิบัติเราทำดีไหมเราทำครบไหม ทุกอย่างซอลลูกมารอไอตุมุนีอุซอลลี ท่านก็ประกาศเอาไว้พันกว่าปีมาแล้วว่าท่านทั้งหลายจงละหมาด เหมือนกับที่ท่านเห็นฉันละหมาดแม้ว่าท่านไม่เห็นแต่ตัวบทมันบอกอยู่ เพราะฉะนั้นละหมาดจึงไม่มีมัซฮับโน้นมัซฮับนี้มีทำเพื่ออัลลอฮ์ ทำแบบตามแบบอย่างรอซูลซอลลูกามารอไอตุมูนีอุซอลลี ไม่ได้บอกให้ตามมัซฮับนั้นมัซฮับนี้แต่ให้ท่านทั้งหลายละหมาดเหมือนอย่างที่ท่านได้เห็น เห็นโดยท่านนบียังมีชีวิตอยู่ นั่นเห็นรูปเห็นร่าง ถ้าท่านจากไปแล้วทำยังไงครับตัวบทยังมีหมด เริ่มด้วยอะไร อิบติดา บิตตักบีรวะอิคติตามบิตตัสลีม ก็มี technical term ของเขาหรือว่าตารีฟของเขาของละหมาดว่าเริ่มด้วยการตักบีรจบด้วยสลามในระหว่างนั้นนะระหว่างเริ่มกับระหว่างจบนั้นท่านนบีทำเอาไว้ บางอย่างทำเอาไว้มากกว่า หนึ่งหนึ่งอย่างเหมือนตักบีร ตักบีรอัลลอฮฺอักบัรยกมือแค่ไหนก็มีตั้งแต่ติ่งหู ต่ำมาบ้างอะไรก็บ้างไม่มีปัญหา เราซูลทำให้ถูกต้องเอาว่าตักบีรแล้วบางคนกอดอกบางคนไม่กอดอกอย่าไปเถียงอย่าไปทะเลาะคนที่มีรายงาน ท่านเห็นนบีปล่อยมือท่านก็เขาก็มาบอก นะก็มีหลักฐานอยู่ คนที่เห็นว่าท่านกอดอกก็มี เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็น แต่ว่าที่เราเห็นไปแล้วเนี่ยไปอ้าง ที่ความมันไม่ถูกต้องอยู่นี่ไปอ้างว่าไอ้นี่มัซฮับนั้นไอ้นี่มัซฮับนี้ก็กลายเป็นว่ากูกับมึงนี่ไม่ใช่ละไม่ใช่พี่น้องกันละเพราะมึงมัซฮับหนึ่งกูนี่มัซฮับหนึ่ง ซึ่งมันไม่ใช่อินนามัลมุมินูนะอิควะ มุมินทั้งหลายเป็นพี่น้องกัน นี่โดยคำสั่งของอัลลอฮ์ที่ผ่านท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วทำไมเราทิ้ง แล้วเราก็มาอยู่คนนี้คนนี้เป็นวะฮาบีคนนี้เป็นชีอะห์คนนั้นเป็นนี่เยอะแยะทีเดียว ถ้าเราได้เข้าถึงตัวบทอินชาอัลลอฮ์สิ่งที่เป็นข้อ แตกแยกที่มันสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็ มีการ ทำความเข้าใจ ให้ได้อย่าง อย่างที่เขาเรียกกันว่ามีการ ศึกษาฟิกเปรียบเทียบ นะวิชาฟิกเปรียบวิชานิติศาสตร์อิสลามแบบเปรียบเทียบเปรียบเทียบคนแต่ละยุคลงมา ต่างๆจากท่านนบีใครมีความเห็นอย่างไรใครมีหลักฐานอย่างไรตรงนั้นแหละ ให้เอามาศึกษาแต่มาศึกษาแล้วไม่ใช่เอามาแตกแล้วก็แยกสุเหร่า อันนั้นไม่ใช่ เพราะฉะนั้น หลักการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคืออัลกุรอานและหะดีษอะตีอุลลอฮ์วะอะตีอุรรอซูลวะอุลิลอัมริมินกุมให้ท่านปฏิบัติตามอัลลอฮ์ให้ตออาตต่อพระองค์ให้เราตออาตต่อท่านรอซูลพร้อมทั้งผู้นำ ผู้นำไหนครับผู้นำที่อยู่ในแนวทางของท่านรอซูลทำไมถึงเป็นอย่างนี้เพราะท่านรอซูลเขาบอกว่าลาตออาตลิมัคลูกินฟีมะซียะติลคอลิกไม่มีการอนุญาตใดๆให้กับคนคนหนึ่งไปตออาต กับบุคคล ซึ่งบุคคลนั้นทำไม่ถูกต้อง จะมีชื่อมีเสียงสักเท่าไหร่ก็แล้วแต่เห็นไหมครับเอาหลักแล้วบ้านเราเนี่ยก็มีตัวอย่างครับถ้าหากว่าตำรวจไปจับผู้ร้ายรู้เลยว่าฆ่าเขาตาย นะครับรู้เลยว่าฆ่าเขาตาย ทำสำนวนส่ง อัยการส่งศาล ถ้าหากว่าบอกไอ้คนนี้ชื่อนั้นอยู่นี่เกิดที่นั่นเกิดที่นี่มาอยู่ที่เมืองไทยเท่าไหร่กี่ปีแล้วก็แล้วแต่เราก็ได้ฆ่าคนตาย บอกไปแค่นี้สำนวน ไม่รับ เขาไม่รับสำนวนต้องอ้างโดยว่าเขาทำผิดกฎหมายข้อไหน นั่นแหละสำนวนถึงจะครบ เห็นไหมครับ นี่มาจากไหนครับก็มาจากการที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบอกไว้แล้วว่าอัติอัลลอฮฺวะอัติรอซูลให้เข้าใจคำสอนที่อัลลอฮฺได้บัญญัติให้เข้าใจแนวทางของท่านรอซูลเพื่ออะไรครับเพื่อให้จิตใจนั้นมีหนึ่งเดียวก็คืออิสลามและอิสลามตามไหนครับตามที่ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ให้เราตออาตต่ออัลลอฮ์ตออาตต่อรอซูลเพราะเราประกาศไปแล้วว่า เราขอปฏิญาณตนว่าอัลลอฮ์ทรงเป็นพระเจ้าเพราะฉะนั้นกุรอานจึงต้องเป็นกฎหมายสูงสุดแล้วก็ ปฏิญาณตนว่าท่านนบีมุฮัมมัดเป็นรอซูลเป็นศาสนาทูตเราก็จะต้องเอาแบบอย่างของท่าน ไม่มีชะฮาดะห์อันใดที่บอกว่าท่านต้องตามคนนั้นท่านต้องตามคนนี้แล้วในที่สุดเราก็เป็นอิควานก็มีเป็นโน่นเป็นนี่เยอะแยะทีเดียว แล้วก็พอไม่ใช่ กับกลุ่มที่ตนเอง ได้ได้นับถือก็ รอยร้าวมันจะเกิดขึ้นแล้วที่หนักที่สุดในบ้านเราก็คือพวกที่บอกว่ากลุ่มนี้เป็นวะฮาบีคนนี้เป็นคณะใหม่นี่เป็นคณะเก่า พี่น้องครับใครที่พูดอย่างนี้กรุณาจำเอาไว้เลยนะครับ ถ้าหากคนคนนั้นเขาไม่ได้เป็นอย่างที่ท่านพูด ท่านรับกรรม รับบาปในสิ่งที่เราพูดไป เหมือนกับบอกไอ้เนี่ยคนนี้ตกมุรตัดคนนี้ตกนรกถ้าเขาไม่เป็นนะครับ คำพูดที่ที่ลั่นออกไปนั้นกลับมาหาผู้ที่พูดอย่างเต็มๆเลย นะครับเพราะฉะนั้นคนจะพูดอะไรจะต้องดูเลยอินนัสซัมวะวัลบอศรวัลฟุอาดะกุลลุอูไลกะกานะอันฮุมัสอูลาในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานได้ระบุเอาไว้ว่าไม่ว่าจะเป็นหูของเรา ตาของเราปากของเรา ทุกอย่างจะต้องถูกสอบสวน ถูกสอบสวน สอบสวนเพื่ออะไรครับอัลลอฮ์ไม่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 รู้หรอครับอัลลอฮ์ทรงรู้แต่ทำไมต้องสอบสวนด้วยเพื่อให้ความจริงมันปรากฏไง ว่าจะเอาคนนี้ไปขึ้นสวรรค์เขาทำอะไรบ้าง คนนี้จะต้องไม่เข้าสวรรค์เขาทำอะไรบ้าง จะได้ปรากฏชัดๆว่าอาดาละอัลอุซมา ก็คือความเป็นธรรมแบบยิ่งใหญ่ก็คือ ยามัลกิยามะห์ในวันกิยามะห์เราจึงต้องอิหม่านต้องเชื่อ เพราะนั้นเราเป็นคนสองโลกพี่น้องครับสองโลกหมายความถึงอะไรโลกนี้ดุนยาและโลกหน้าอาคิเราะห์ต้องดีทั้งสองโลกต้องถูกต้องทั้งสองโลกนะครับทิ้งอันใดอันหนึ่งไม่ได้ เมื่อเป็นเช่นนี้ อิสลามจึงเป็นที่ ต้องการ ของโลกทั้งหมด คือต้องการความจริงต้องความความถูกต้อง อิสลามโดยอัลลอฮ์กุรอานได้บอกเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานพระองค์ทรงบัญญัติว่าฮุวัลลซีคอละกะละกุมมาฟิลอัรฎิญะมีอะโลกนี้ทั้งหมดอัลลอฮ์สร้างให้เพื่อสู่เจ้า ไม่มีใครเลยที่บอกเพราะว่าพระองค์ทรงสร้างเองแล้วก็ทรงบอกด้วย ว่าพระองค์ทำไว้เพื่อเจ้าทั้งหลายเพราะฉะนั้นทุกคนมีสิทธิ์ แต่มีสิทธิ์นั้นตามแนวทางที่พระองค์ได้ทรงให้ในรายละเอียด คุณจะมีบ้านอยู่ ก็คุณจะไปโกงใครมาคุณจะซื้อรถดีๆไม่ใช่คุณต้องเอ่อต้องไปทำอย่างอย่างที่ อย่างที่เสียทั้งหลายเขาทำกันเนี่ยนะที่เรียกว่าดุนยาตอนนี้เสียเขาเป็นยังไงครับอ้าว คงจะทราบดีนะครับ คนขึ้น ขึ้นน้ำน้ำของเขาขึ้นต้นด้วยตู้ อ่า ในตู้ นะครับเป็นยังไงครับอันนี้ อัลลอฮ์ได้เผยให้เห็นเลยว่าดุนยาเนี่ยเป็นอย่างนี้ ทำอะไรครับ แปลงสัญชาติ พอแปลงสัญชาติเนี่ยก็หนึ่งละเป็นที่ข้อสงสัยว่า เปลี่ยนมาได้ยังไง สอง รวยเหลือเกินร่ำรวยรวยมากเลย เงินทองไม่รู้เท่าไหร่ละมี คฤหาสน์ นะอย่างกับอุซูรเหมือนกับ พระราชวัง รถ คนเดียวใช้ ไม่หมดนะ แล้วก็ยี่ห้อดังๆทั้งนั้นคันสามสี่สิบล้านมี นั่นดุนยาทั้งหมดแล้วเปิดอะไรครับไม่ใช่เปิดเรื่องทำมาหากินแต่เปิดผับเปิดการขายยาการขายสิ่งเสพติดอะไรอย่างเนี้ย นั่นแหละเพื่อเขาให้ได้หนึ่งให้ได้ชื่อเสียงว่าตนเองยิ่งใหญ่ให้ได้ว่าเป็นคนร่ำรวย อันนี้คือดุนยาทั้งหมดเลย และเป็นไงครับในที่สุดเราก็เห็นแล้ว นะครับแล้วก็อีกเยอะแยะทีเดียว มาจากไหนมาจากหลงในดุนยาทั้งสิ้น เมื่อวานนี้เอง ข้างบ้านเราไฟไหม้ก็คือบ่อนแล้วใครที่ตายแล้วคนไทย ที่ชอบไปเล่น เห็นไหมครับ ในกุรอาน บอกบอกไว้บอกว่าเยอะแยะนะครับว่า ยะสาลูนะกะอานิลคัมรวัลมัยซิร กุลฟีฮิมาอิสมุนกะบีรุนวะมะนาฟิอุลินนาสวะอิสมุฮุมาอักบะรุมินนาฟะฮิมาจะมีคนถามว่าไอ้เรื่อง เอ่อการพนันนี่เป็นยังไง รวมรวมทั้ง การ ที่เรียกกันว่า เสี่ยงทายนะ และในที่สุดในกุรอานก็บอกว่ามันมีประโยชน์ ทั้งเรื่อง เอ่อ เหล้า ที่มีราคา มันก็เรื่องทั้งการพนัน ที่มีคนเสียคนได้ แต่ว่า โทษมันมากกว่า หรือดีเนี่ยมันมันน้อย แต่ไอ้ไอ้ความไม่ดีนั้นน่ะมันมากกว่า นี่พันสี่ร้อยกว่าปีแล้วที่กุรอานลงมาว่าอิสมุฮุมาอักบะรุมินนาฟอิฮิมา แล้วทำไม โลกต้องการไหมโลกต้องการก็รู้ไหมว่าปีนึงตายกันเท่าไหร่ ตายเพราะเหล้านี่เท่าไหร่ตายเพราะพนันนี่เท่าไหร่ นี่เมื่อวานนี้ไฟไหม้ แล้วท่านก็เห็น อัลฮัมดุลิลละห์ ที่คนที่ได้ ฟังคำสอนจากอัลกุรอานแล้วก็ยินดีปฏิบัติด้วยอีหม่านของเขาด้วยความ สำนึกในพระคุณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เขาได้เกิดมาแล้วก็ได้เห็นหลักการของอิสลาม นะครับก็ทำให้เราเนี่ย ได้ได้เป็นอุมัตที่จะเป็นตัวอย่างแก่โลกเขาได้ ซึ่งในกุรอานก็ได้บอกเอาไว้อย่างชัดเจน บอกว่าไงครับ เขาบอกเอาไว้ว่ากุนตุมคอยรออุมมะตินอุคริญัตลินนาส ท่านเป็นประชาชาติที่ดีที่สุดที่ถูกนำเสนอมาสู่สังคมโลกที่ดีที่สุดมีสามประการ ตะมูรูนบิลมารูฟ กำชับให้ทำความดีตันเฮานานิลมุงกัรห้ามปรามในการไปทำชั่ววะตุมินูนบิลลา วะตุมินูนบิลลาและท่านยังได้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ วันสามประการนี้จะต้องมีให้ครบ ต้องกล้าที่จะทำความดี สอนความดีแล้วก็ปฏิบัติความดี เห็นไหมครับตะมูรูนบิลมารูฟวะตันเฮานะอานิลมุงกัรวะตุมินูนบิลลานี่คือศาสนา แต่ถ้าถ้าไปดูไม่ใช่ศาสนาล่ะ กูตั้งพรรค กูดูด เอาอะไรดูดเอาสตังค์ดูด เอาจะอภิปรายกันในสภา เอากล้วยไป มึงยกมือนะเอากล้วยไป เป็นหวีไม่พอเอาเครือไป เนี่ยในสถานที่ที่เรียกกันว่าทรงเกียรติ ท่านประธานท่านนั่นผู้ทรงเกียรติสมาชิกผู้ทรงเกียรติทรงเกียรติทั้งนั้นนะจะปากแต่เละเทะมาจนกระทั่งทุกวันนี้ได้เห็นแหละเพราะอะไรเพราะหลงในดุนยา เพราะนั้นเมื่อถ้าเรา อยู่ในแวดวงของอัลกุรอาน ถ้าผิดพลาดเรากลับแจ้แล้วก็ตั้งใจทำดีแล้วก็นำสิ่งเหล่านี้ไปเป็นมรดกให้กับลูกให้กับหลานของเราก็คืออิสลามและก็อีมานซึ่งไม่ได้เป็นเรื่องยากเลยและไม่ใช่เป็นเรื่องล้าสมัยเป็นเรื่องนำสมัยเสียด้วยซ้ำเมื่อก่อนนี้สุภาพสตรีก็ดีมุสลิมในประเทศไทยใส่หมวกไม่ได้แขก โดน ขีดกัน นะครับชื่อเป็นแขกชื่ออับดุลลอฮ์ชื่อมุฮัมมัดไม่ได้ต้องชื่อในกอในขอในสมัยในสมัย อย่างนี้เป็นต้น หรือถ้าเป็นผู้หญิงก็ใส่ฮิญาบไม่ได้ แต่ทำไมเดี๋ยวนี้ยอมรับแล้วล่ะ เพราะเรารู้ตัวเราเองใช่ไหมเพราะเรามีผู้ใหญ่ดีๆใช่ไหมที่เราเนี่ยเรียนรู้แล้วก็พยายามปฏิบัติ มหาวิทยาลัยโรงเรียนถ้าผมฮิญาบห้ามไม่ให้ คุมแต่ในที่สุดตอนนี้ นะครับก็ด้วยคนที่เป็นผู้นำที่มีความรับผิดชอบว่าเราเป็นผู้นำหรือเป็นผู้ที่สามารถจะไปแสดงตนได้ให้ได้เห็นจนกระทั่งยอมรับไม่ใช่ว่าเออเป็นฮิญาบแล้วก็ไปก่อการร้ายหรือว่าใส่หมวกหรือใส่ เสวียน เป็นคนอาหรับแล้วไปก่อการร้ายไม่ใช่ ก่อก่อก่อการร้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือในตะวันออกกลางที่คนมาจากไหนครับมาจากตะวันตกมาจากอเมริกาทั้งนั้นเลยที่มาพังชีวิตของเขาแล้วก็ยังถือว่ามันเป็นเรื่องที่ดีเรียกว่า กลับตาลปัตรนะครับเอาชั่วมา มานำหน้าและไอ้ความดีนั้นมาตามหลังซึ่งมันผิดวิสัยเพราะฉะนั้นอิสลามเท่านั้นที่อัลลอฮ์ได้ทรงประกาศและอิสลามเท่านั้นจะเป็นมรดกของโลกใบนี้ต่อไปโดยพวกเรานี่แหละ โดยพวกเรานี่แหละที่อัลลอฮ์ได้ทรงตั้งให้มาเป็นผู้ที่เป็นมุสลิมแล้วก็มาละหมาดแล้วก็มาแสดงตนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทางที่ดีแล้วสิ่งนี้จะสามารถทำให้เรานั้น คลายความทุกข์คลาย สิ่งที่เป็น อุปสรรคในการดำเนินชีวิตของเรานะครับถ้าเราเทียบประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเฉพาะในบ้านเราเนี่ยเขาเกลียดอิสลามเขาจะทำลายอิสลาม ขอโทษเคยเอารูปปั้นเนี่ยไปวางในมัสยิดจะเอาไปวางในโรงเรียน นะครับ ก็มีมาแล้ว ห้ามใส่หมวก ก็มีมาแล้ว ห้ามใส่ฮิญาบก็มีมาแล้ว ที่อื่นไม่ค่อยมีแต่บ้านเราเนี่ยมี แล้วก็ในที่สุดมันก็มีคนที่เข้าใจหน้าที่แล้วก็รู้ว่าควรจะได้เสนอให้โลกให้สังคมให้ประเทศชาติเราเนี่ยได้เข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ไประแคะระคายไอ้ความ มั่นคงหรือความสุขแต่ประการใดแต่ว่ามันเป็นการบอกว่าอุมมะห์ที่มีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์จะเป็น ตัวอย่างให้กับโลกได้โดยพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานที่บอกว่ากุนตุมคอยรออุมมะอุคริญัลลินนาสเพราะฉะนั้นเราจะไม่เปิดผับเราจะไม่ไปขายเหล้าเราจะไม่เปิดไอ้สิ่งที่มันเป็นที่ที่มันเป็นดุนยาที่ทำให้เราหลงต่อไปขอดุอาจากอัลลอฮ์ได้โปรดประทานพระเมตตาของพระองค์แล้วก็เมตตาจากที่พระองค์ได้ให้นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาสอนเราวะมาอัรซัลนากะอิลลารอห์มะตัลลิลอาลามีนเราส่งเจ้ามาเพื่อรอห์มะตเพื่อความ เป็น ความเอ็นดูเมตตาจากพระองค์อัลลอฮ์สู่ โลกทั้งทั้งหลาย หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีมีการพัฒนาทั้งทุกอย่างนะครับทั้งในด้านดาวะห์ทั้งในด้าน การปฏิบัติตัวแล้วก็สามารถไปอยู่กับคนทั่วโลกได้แล้วเดี๋ยวนี้ตะวันตกแม้ว่าปาก ยังจะยอมรับการแสดงออก ไม่แสดงที่ที่ในทางที่ถูกต้องนะครับมัสยิดบางแห่งถูก เอ่อเอาสีไปเขียนหรือว่าเอาอิฐไปขว้างเอาเลือดไปสาดอะไรอย่างนี้เป็นต้น ก็ไม่เป็นไร เราซอบัตรรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังถูกขว้าง รอซูลุลลอฮ์ ไป สู่สนามรบ เพื่อป้องกัน หลักศาสนาป้องกันผืนแผ่นดินก็ทำมาแล้วแต่ไม่ใช่เป็นรุกรานไม่ใช่เป็นการไปข่มขู่เขา และไม่ใช่เป็นการยึดเอาแผ่นดินยึดเอาบ้านเมืองของเขา แล้วก็มาเป็นของตัวรอซูลไม่เคยทำอย่างนั้นมุสลิมไม่มีการทำอย่างนั้นก็ขอดุอาจากอัลลอฮ์ให้เราอยู่ในกรอบต่อไปแล้วก็สิ่งเหล่านี้จะเป็น มรดกอันล้ำค่าให้กับลูกหลานเหลนโหลนต่อไปก็ขอดุอาจากอัลลอฮ์ให้เราได้เป็นบุคคลที่พระองค์ทรงรักต่อไปอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الدنيا حلوة خضرة فالله مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون أو كما قال صدق الله ورسوله الكريم واعلموا أن الله تبارك وتعالى قد صلى على رسول الكريم إذ قال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم استرنا بسترك الجميل وأهلك أعداءنا واشف مرضانا وارحم موتانا واختم بالصالحات أعمالنا يا رب العالمين اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون أقم الصلاة.